สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน OFFICIAL ครับมากินข้าวพี่น้อง
นั่น
มื้อนี้
ก็หูอยู่ดอกเจ้ากินมาหลายเจ้าที่หัวปิ้งปลาดุกแซ่บแซ่บ
แม่น ปลาดุกไม้ละห้าสิบ
บ่
ให้เท่าไหร่
สามสิบ
สี่มื้อวานนี้กินห้าสิบกินฮอดไม้ไหม
ก็ เขาขายให้แต่คนโง่หาซื้อ
บ่ได้ซื้อได้อล่ะมื้อวานนี่
น้ำเนื้อตา
บ่ได้ซื้อไหม
ไว้เถอะ
นี่
อืม
ข้อยบ่ได้เป็นคนโง่ข้อยเป็นคนฉลาดข้อยกินผู้เดียว
ฮะ
กินแล้วบ่
อุ๊ยอุ๊ยพ่อ
โอ้ยเหงา
อุ๊ย
โอ้ฟัง
เสียงหยังนี่
นี่แก้วอะ
จนเป็นภูเขา
เฮ้ย
ไปซื้อ
เสียงหยังพี่น้องเสียงหยัง
แก้วเอาบักแข่งมานำเลย
เจ้าเราแสบ
มันบอกไปซื้อเอาบักแข่งมานำ
อ่าถ้าใส่สูตรหมูเด้งคือคือ
แซ่บบ่ยาวเอาแม่เก็บ
อืมแซ่บคักเจ้าเจ้าสิบอกข่อยซื้อน้ำน้ำมาเย็น
ไม่นะ
ผ่านบ่น้ำเราเราบ่สนใจเราหูหนวก
อ๋อ นี่บอกมันอ้วนนี่บอก
แล้วก็ใส่ใจที่ใจนี่ปลาดุกตัวเท่าไรมื้อนี่
ยี่หาค่ะยายแง้วแล้วขายบ่แพง
สามสิบแซ่บแซ่บ เอาของก็ซื้อสามสิบ
โอ้ เขาเบากันกากกากที่ตรงอยู่สูดสูดอยู่ห่างเลย
นั่นเห็นบ่
อืมก็เจ้าก็เบิ่งอยู่ผู้ไปตะขาย30ขาย 25
บัว เราขายยี่ห้าบรรทุกกับยี่สิบ
มื้อวานเราซื้อตามสั่ง
ชอบครับ
อันผัดกะเพรา40แม่นบ่ไข่ดาว10บาทเป็น50มื้อนี้65นะจ๊ะ
ขึ้นแล้ว
อืมเขาอีสานไปซื้อเมื่อคืนนี่ 65
มันไกลเขาเจ้านำมาไกล
บ่
ว่ายังว่าร้านนี้นี่ก็ได้
อืม
โอ้
เดี๋ยวบอกดาราพระเอกเขานอนอยู่
ระวังเด้อเนี่ยเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นตกใจเด้
นอนหลุด
นางเอกอยู่ไม่เหี่ยวหรอกนอนต่อเลย
อุ้ย
เอาไปใช้เอาแข้งวะ
แบบนี้เหรอ บอบอแบบว่า
มันกำลังมัน
อืม
อืมเสียดายมื้อนี้มันไกล
เป็นหยังกินหลายแบบอ่ะ
แม่นวันนี้งานนายกลำไย
จริงเหรอห้าปีซ้อนน่ะเหรอ
วัดวัดพุทธิสารบ้านหนองหมากไป
จะคนไหล
สระแก้วเด้วัฒนานครแม่น
เขาเคยไปบ่ หมองไหนวะ
ผมไปเมืองอั่นผมไปเมืองอั่น
จำให้แหน่
ปีที่แล้วอะอะไรนะความทรงจำปีที่แล้วไหมวัดนี่แหละหนองหมากไฟน่ะ
ไม่มองจักผ่าวะ
อืม
มันเป็นหมู่บ้านไหมอืมบ่ได้อยู่ในเมือง
พักซักมือพักแรมก็ได้
แม่น
ไม่เอา
ไอ้วัดที่หลังศาลาเมรุไหมที่เรานอนอยู่ศาลาเมรุ
เนี่ยมันไม่กินอ่ะ
มากินมาครับ
มื้อนี้แหละ
แต่ซักพักแรงจังไรออมแอมมันเอาให้
คือว่ากุญแจรถแม่แก้มเฮียปีอั่นปีแรกนะที่เราไปอะ
อืม
อืมจำได้บ่
บ้านบ้านนั้นบ่
นั่นล่ะ พัดพุธที่สาม
บัดเดี๋ยวให้เขาไปรำสบาย
แม่นบ่แม่นคนหลายๆอะ
อืม
แล้วก็ป้าฝูงชนไปรำถวาย
ปีว่าหันได้ไปอยู่บ่
จิมมี่จิมมี่อีนี่เห็นบ่
แม่นแม่นมีอั่นศาลาอยู่ข้างหลังเวทีอะมีเมรุ
ปีว่าหันได้ไปอยู่บ่
ไปทุกปีมาสามปีแล้วเพิ่นจ้างห้าปีต่อกัน
บ่แม่นหม้องนั้นบ่เนาะ
ไปหอดพุ่นล่ะจังอ๋อ
เออสิออรถอะปีที่แล้วรับเชิญอั่นก้องก้องสมุทรอยู่อืม
เข้าไปเส้นใดนี่มันต้องเข้าบุรีรัมย์หมดเลยเนาะ
หึ
อ้อ
นางรอง
ไปทางใดนางรองออก
ทางนางรองแม่นจั่งสิออกทางสระแก้วทางพู้นแม่นเราสิกลับไป
ออกหันบ่
อั่น <laughs> บุรีรัมย์อยู่บ่
เราต้องเข้าบุรีรัมย์ก่อนแน่นี่ต้องออกนางรอง
เอาภูมิเนาะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อแม่น
แม่น
เอาบุรีรัมย์ติ
เข้าบุรีรัมย์
ต้องเข้าบุรีรัมย์
แล้วก็เข้าเข้านางรอง น้องกีมเหรอแล้วก็ไป
ต้องลองน้องกี
ไปหยังฮอดพู้น
ปันไม่เป็น
แสดงว่า
ออกออกบุรีรัมย์ก็ได้สระแก้วอะเอ้ยออกนางรองแหมเลี้ยวซ้ายออกมานั่นแต่ว่าทางก็สิบ่ดีปานใด
แต่ว่าเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะก่อนจะไปหน้ามาหลัง
แม่นต้องเติมให้มันเต็มถัง
เต็มถังคือกัน
เพราะว่า
ไปเสร็จแล้วบ่มีคน
ถนนบ่ดีแล้วก็บ่มีปั๊มน้ำมันบ่ร้านกับข้าวก็บ่มี อีหลีเว้าอีหลีถนนสามศูนย์สี่อะ โอ้บ่แม่นมันไป อั่นอำเภอโนนดินแดง
อืม
อ่า ออกตาพระยา
หลาย มันดินแดง
โนนดินแดงออกตาพระยา แล้วก็วัฒนานครประมาณนี้แหละคันจำบ่ผิด
ไม่ไกลสองร้อยโล
สองร้อยกิโล
อืมอิหยังเกาะไม่ไกลเนาะมีคนขับรถให้
ไม่ไกลสองร้อยโล
ว่าไกลว่าไกล
ดีใจด้วย
จักโลสองร้อยโล
อืมฟังด้วย
ร้อยห้าสิบ
แต่เขาจะกันเขาจะกันนี่สิไกลอยู่แต่มื้ออื่นก็บ่ไกลน่าจะ
เดี๋ยวดีใจครับผู้มีคนขับ คนขับรถให้ เจ็ดสิบแปดสิบโลนี่แหละ
รุ่นว่าเขาสิพักแรมไทยนี่
สรุปไม่มีงานใช่ไหม
ไม่มี
ยี่สิบหก
ไม่มีว่าง
ที่บอก
ยี่สิบหก
บอสโจก็เว้าอยู่เมื่อคืนเมื่อวาน
โอเคแล้วดีแล้ว จะได้ไปพักผ่อนบ้าง ไปนอนอยู่กรุงเทพพาลูกไปเที่ยว
ที่
แล้ววันที่เราเล่นไหน
พาลูก เดี๋ยว
พาแบบกับพาลูก
พาลูกไปเที่ยวให้จากเซิงแม่มันเด้
อืม
มันก็
แข็งบ่บุ
บ่มันเป็นข้ออ้างในการอันนี้ซื่อดอก
แข็งบ่บุ
มันฮอดยามมันก็แข็งอยู่แล้วล่ะ
ไข่ลวกไข่ลวกซองใบกินใบพุ่นว่ากี่หกบ่
นั่นรับตาอยู่ก่อนอีพอพอเก็บพกไปแต่อยู่ด้านบน
ก็สิกินแต่มื้อนี้จนสิไปแกงมื้อพู้นพู้นติก็สิคักโพด
มันจัดใจแล้ว
แม่นแล้วแล้วไข่
พระอาทิตย์เด้อ
แล้วแล้วก็ไข่ด้วยกัน
จับสอง
ไข่ลงหำจุ่มหนึ่ง
บ่แม่นอันนี้ไข่เด้บ่บ่แม่นคนไข่เด้อันนี้ไข่
อืม อืมไข่ลงหำ
อืม
อุ้ย
ใส่ตัวแล้วได้ค่ะ
อืมเนาะ
ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ พุ่นๆเลาย่างมาฮึบๆๆๆ
อ๋อเราเมื่อไหร่เราขันกันมา
ขอนแก่น
แล้วพี่น้องก็ขอไม่กินนะ
นายพรไปส่งเลาอยู่อั่นอันนั้นบขส.พ่อแม่หลงลูก โอ้ ลูกผมพ่อแม่บักหลามาไสล่ะบักหลามาไสเนาะครับแต่ลงหม้องติ
ไม่ใช้พิษแมงเหมือนเหรอทั้งครับพอ
ระวังเด้อแม่เจ้าภาพบ่ทำบักม่วงสมบ่ลูก อัน มันบ่ปานใดเด้อแม่บ่บ่ได้กินเด้โอ้เว้าผิด โอ้รถใหม่เนาะแต่ว่ามันก็เป็นตานอนเหยียดขาดีเนาะตรงนี้รถเราแตะเก่าอั่นคันใหญ่ๆเนาะมาใช้ชีวิตคันน้อยๆบัดนี้อยู่บ่เป็นเด้อบัดนี้
เออเดี๋ยวจอได้ขึ้นล่ะ
มันก็สิอึดอัดจักหน่อยเพราะมันคันน้อย
อุ้งอิงมากวนกูซุมือ
เออ
อากาศใจว่าไงห้องอยู่มันคือ
แต่ว่า แต่ว่ารถตู้บ่กวน
กวน กวนบ่ได้ได้ข่อยล็อก
อันนี้มันรถอันนี้เนาะ
โอ้
อันนี้มันห้องเอิ้นก็ถึงนี้น่ะ
ห้องมึงข้าวกูคือก็ห้อง
บ่เพิ่นเอารถกระจกลงมันก็ได้ยินตั่ว
มือมันหน่อยๆมันเศร้า
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับมื้อนี้ไปเอ่อบ้านหนองหมากไฟวัฒนนคร จังหวัดสระแก้วนะฮะ
โอ้ยอยู่
ไม่ไกลนะฮะสองร้อยกิโล ไม่ไกล
ไป
ไม่ไกลสำหรับพ่อนะพ่อพ่อมีคนขับ แต่เราขับเอง เย่
เกือบเสียอีกซะเนาะกูมือจิบข่าวเอาบ่เก็บเด้อเก็บเด้อ
ไป ฟังคลิปต่อไปพี่น้องครับ
เอาอีกบ่เนี่ย
สวัสดีคร
เข้มัเอาในมาเข้มเติบ
บ อืมผู้ใดจะยอมแพ้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยเต็มเต็มเลยนี่